วันนี้มาดูเส้นทางการ ไปเที่ยวกันนะจ๊ะ ก่อนจะไปถึงที่หมายก็คือผ่านเส้นทาง ถนนสายนี้นะคะ เรากำลังจะลอดอุโมงค์ ถนน ทางด่วน M6 กันนะคะเพื่อนๆวิวบรรยากาศข้างในนะคะ สวยมากเลยจ้าดูนี่คือทางลอดอุโมงค์นะคะ ขาไปเนาะ โคราชสู่ปากช่องนะจ๊ะ อันนี้ขาไปนะจ๊ะ ก็จะผ่านอุโมงค์แบบนี้นะจ๊ะ สวยงามมากค่ะ ฝั่งซ้ายของถนนขาไป โคราชกรุงเทพเนาะนี่ ก็จะเป็นอุโมงค์นะคะ ลอดอุโมงค์กัน มันจะสั้นกว่าทางโน้นเนาะทางฝั่งขวาเนี่ย มันจะเป็นอุโมงค์ยาวกว่ากันนะจ๊ะ ค่ะ นี่ก็คือ บรรยากาศ ขากลับ อ้าว <laughs> พามาดู ตอนขากลับนะคะ นี่ขากลับเราก็อยู่ ฝั่ง ซ้ายจาก ปากช่องเข้าสู่ ในตัวเมืองเนาะเราก็จะผ่านทางด่วนนี่แหละจ้า M6 นี่แหละเนาะ ตอนนี้ก็คือกำลังจะเข้าสู่ ผ่านเขายายเที่ยงเนาะแลเห็น พัดลมเนาะตั้งอยู่แต่ไกลๆนู่นแหละเขายายเที่ยง จ้ะตรงนี้ก็คือบรรยากาศลำตะคองนะคะ แล้วก็ผ่านเขื่อนลำตะคองเนาะ อำเภอสีคิ้วใช่ไหมล่ะ นี่กำลังบรรยากาศสวยเลยจ้ะฝั่งโน้นเนาะ แล้วก็จะมีอุโมงค์ ขากลับเนาะอันนี้จะเป็น อุโมงค์ยาวเลยค่ะ เนาะฝั่งนี้ เนาะฝั่งเข้าในตัวเมืองโคราชเนาะ ก็จะมีอุโมงค์ ยาวมากเลยจ้ะ ต่อ อุโมงค์นี้นะจ๊ะสว่างเนาะขากลับ ว่าเรากลับตอนกลางวัน <laughs> จ้ะเป็นบรรยากาศที่สวยงามเลยนะคะ นี่ใครผ่านไปผ่านมาก็ ต้องถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก กันทั้งนั้นเลยจ้าการเดินทางเนาะ นี่แหละ เราก็ จะ ได้ชมอุโมงค์ สวยๆเนาะที่เขาสร้างเอาไว้เนาะ เพื่อความปลอดภัยของการขับขี่เพราะว่าทางนี้มันสูงนะคะ แล้วก็ข้างล่างมันอันตรายเนาะ แล้วเราก็พ้น จาก อุโมงค์ออกมานี่นะจ๊ะ เข้าสู่ บรรยากาศ ภาพ ค่อยๆลงเนาะค่อยๆลงจาก ทางต่างระดับสูงใช่ไหมล่ะ นี่เราก็ ผ่านไปนะ กำลังเข้าสู่ เส้นทางปกติเนาะ จะเป็นภาพบรรยากาศสวยมากเลยนะคะ วิวทิวทัศน์ข้างทาง ก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ การเดินทางทริป ไปเที่ยวของเรานะคะ นี่ผ่านเส้นทางที่แบบสวยงาม ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ